สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ ผักที่ปลูกได้ดีในฤดูฝน อี พี ที่ห้าค่ะ ผักที่จะบอกในครั้งนี้ก็คือผักหวานบ้านค่ะ ผักหวานบ้านเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง สูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ ปลูกกินใบและยอดอ่อน ใช้จิ้มน้ำพริก ใช้แกงเลียง แกงส้ม แกงกะทิสด แกงจืด ผัดน้ำมันหอย เป็นผักที่ต้องกินสุกนะคะ ทำให้สุกก่อนถึงจะกินได้ ไม่ใช่ผักที่กินสดนะคะ เวลาจะกินต้องทำให้สุกก่อน การขยายพันธุ์ของผักหวานบ้าน ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและการปักชำกิ่ง ปลูกผักหวานบ้านควรปลูกในฤดูฝนจะติดเร็วและงอกงามเร็วมาก ผักหวานบ้านมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งคือปลูกในหนึ่งครั้งเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี ไม่ว่าจะเป็นการปลูกลงดินหรือว่าปลูกลงกระถาง ที่บ้านของแม่มะลิซ้อนใช้วิธีการปลูกลงกระถาง เพราะว่าไม่มีพื้นดิน พื้นดินลาดปูนทั้งหมดนะคะ ปลูกลงกระถางก็ได้เก็บยอดกินตลอดทั้งปี แต่เหมาะที่สุดก็คือฤดูฝน ยอดจะแตกยอดอ่อนใบอ่อนจะแตกเร็วมาก ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี ปลูกได้ง่ายในฤดูฝน แต่จะปลูกในฤดูร้อนก็ได้ ฤดูหนาวก็ได้ เราขยันรดน้ำขยันใส่ปุ๋ย ผักหวานบ้านก็จะแตกยอดออกมาให้กินค่ะ วิธีการดูแลผักหวานบ้านก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้ เราลดน้ำหมักต่างๆไม่ต้องดูแลมากนะคะ สิบห้าวันให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งก็ได้ รดน้ำหมักครั้งหนึ่งก็ได้ ผักหวานบ้านแทบจะไม่มีโรคประจำตัวเลยนะคะ ไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลง เป็นผักที่ปลูกง่าย เหมาะสำหรับปลูกในฤดูฝน ผักหวานบ้านเป็นผักพื้นบ้านของคนไทยมาตั้งแต่โบราณโบราณ แต่ไม่เคยเห็นวางขายที่ท้องตลาดเลยจะเห็นวางขายในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นห้างเดอะมอลล์ ห้างเซ็นทรัล จะมียอดผักหวานบ้านมาขาย ที่แม่มะลิซ้อนปลูกผักหวานบ้านได้ก็เพราะนำผักหวานบ้านมาปักชำ แล้วก็มาปลูกค่ะ ขยายพันธุ์ได้ดีมาก ปลูกง่าย ไม่ต้องดูแลยากนะคะ ผักที่เหมาะสำหรับในการปลูกฤดูฝนอีกชนิดหนึ่งก็คือฟักทองค่ะฟักทองนอกจากเราจะกินผลอันแสนอร่อยของฟักทองแล้ว ยอดฟักทอง ดอกฟักทอง ผลอ่อนของฟักทอง เป็นผักที่อร่อยมาก กินกับน้ำพริก กินเป็นแกงอ่อม แกงเลียงได้ ใบและยอดอ่อน ดอกมีรสจืดมันไม่ขม เหมาะสำหรับกินกับน้ำพริกปลาย่างเป็นอย่างยิ่ง แกงเลียงก็อร่อย แกงอ่อมก็อร่อย ยอดฟักทอง ดอกฟักทอง ผลอ่อนของฟักทอง มีสารอาหารสูงไม่แพ้ผลของฟักทองที่แก่จัดแล้วเลยนะคะ ทำอาหารกินได้หลายอย่างค่ะ การปลูกฟักทองนะคะ ปลูกด้วยวิธีใช้เมล็ด ฟักทองจะมีอายุไม่เกินหนึ่งปีค่ะ ถ้าพันธุ์หนักๆเนี่ย ถ้าเราปลูกกินยอด ก็มีอายุได้ประมาณ สามถึงหก เดือน ควรที่จะปลูกใหม่ มิฉะนั้นยอดจะไม่งามนะคะ ปลูกบ่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราไปซื้อผลของฟักทองที่ตลาดมา ที่ตลาดสดเขานิยมหั่นเป็นชิ้น หรือว่าในห้างสรรพสินค้านะ เขานิยมหั่นเป็นชิ้นขาย เขาไม่ขายทั้งลูก เพราะว่าบางทีลูกใหญ่เนี่ยเราจะกินไม่หมด จะมีเมล็ดติดมาด้วย เมล็ดที่ติดมากับฟักทองนั่นแหละค่ะ เราก็นำมาปลูก มาปลูกได้เลย ล้างล้างล้างน้ำปลูกได้เลยนะคะ แม่มะลิซ้อนก็เคยทำคลิปการเก็บเมล็ดฟักทองให้ดู และก็ทำคลิปการปลูกฟักทองให้ดู ก็ไปดูกันนะคะ การบำรุงฟักทอง บำรุงด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้ แล้วแต่มี แล้วก็น้ำหมักต่างๆ พวกน้ำหมักชีวภาพนะคะ น้ำหมักหน่อกล้วย น้ำหมักจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าว ทุกอย่างนะคะ ลดได้ ลดครั้งละน้อยๆ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้าลิตร ดูแลไม่ต้องเยอะนะคะ ฟักทอง สักประมาณ หนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ค่อยให้ปุ๋ยทีหนึ่งก็ได้ ถ้าเรารดน้ำเป็นประจำ ฟักทองก็จะแตกยอดให้เรากินบ่อยๆค่ะ การปลูกฟักทองในกระถาง เหมาะสำหรับปลูกกินยอด กินใบ กินดอกอ่อน แล้วก็กินผลอ่อนนะคะ เพราะว่าฟักทองถ้าปลูกในกระถางผลจะไม่โตนะคะ แล้วก็ปลูกค่อนข้างยาก ปลูกในกระถาง เก็บกินยอดเอานะคะ กินยอด กินดอก กินผลอ่อน แล้วพอต้นฟักทองเริ่มอายุเยอะประมาณ สามเดือน เราก็รื้อปลูกใหม่ เราก็จะมีผักไว้กินตลอดทั้งปีค่ะ โดยเฉพาะฤดูฝนฟักทองนี้จะปลูกง่ายมาก แม่มะลิซ้อนก็ได้ทำคลิปการปลูกฟักทองในกระถาง การชำ และการปลูกผักหวานบ้านในกระถาง ในช่อง YouTube แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ และช่องเพจ Facebook แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ ช่วยติดตามชมด้วยนะคะ หากสนใจปลูก สำหรับวันนี้ แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ